ไม่บอลโลนะหลอน
พี่มีให้พี่เข้าไหม
เอ้าก็ล้มคู่ดิ
แย่และลากไปหาหลอน
เอ้า
ได้ล้ม
เฮ้ยโอ้
มันไม่รู้ว่าไม่รู้กูไม่รู้ลุงทักษิณทำอะไร
เตี้ยแหละ
ทำไมไม่ฝั่งนู้น
เออ
ต้องรอให้มันอุ้มอ่ะ
Triple kill
อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
พี่มาพี่มา
มาจะเอาขึ้นเนินพี่วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ใกล้ใกล้พี่ใกล้ใกล้
วางนะอุ้มได้นะอุ้มไปเถอะ ผมแล้วเสียลูกเองไปแล้ววันเนี้ย
Okay.
ไป
อุ้มไหม
ไอรอนไม่ต้องหรอกกูใกล้หลุดอยู่กูใกล้หลุดอยู่
แล้ว
รอนไม่ไปก่อนรอน
ไปไหนอ่ะ
ไปฉีกไปฉีก
ใกล้หลุดอยู่
ไปฉีกไป
อีรออะไรอ่ะ เนี่ยรออะไรอ่ะ
ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไป
พี่เดี่ยวบล็อกได้ป่ะพี่เดี่ยวบล็อกเสาล่างอ่ะ
บล็อกได้บล็อกได้
Okay.
บล็อกเสาล่างนะ
รออยู่ มันจะขึ้นบนหรือล่าง
ไม่เอาขึ้นเลยหรอกมั้ง
หูบอด
ล่างล่าง โอ้ยพี่เดี่ยวโอ้บล็อกพี่เดี่ยวบล็อกดีๆ เออ
อะไรวะเนี่ยโอ้โหก็บล็อกอยู่ไอ้นี่ก็โอ้โหวายไว้
กูจะร้องไห้
ไม่เป็นไร
ก่อนเลยโอ้โหแล้วมาไล่โอ้โหตายแล้วแล้วมาไล่ฉายเดี่ยว
ไม่เป็นไร
พี่เดี่ยวบล็อก
ก็บล็อกดีที่สุดแล้วไม่งั้นจะหลุดเหรอ
อ๋อหิวใครนะ
ไอ้นี่ก็แปลกคน
พี่เดี่ยวทำดีที่สุดแล้ว
มีโอ้ยเหี้ยแล้วมันมีจะงนนี่หว่า
มันมีบอกแล้วนะ
แม่งไก่จัดเลยกูล้มแล้ว
ล้มได้ไงอ่ะ
นั่นไงเรามันโล่งจัดเลยขวาเนี่ย
ต้องล่างเออต้องดึงลงล่างให้ได้
เห็นขวาปะ
โอ้โห
เห็นโซนขวามาโซนขวาเนี่ยแมท LT แล้วมาถึงนี่ก็โล่งจัดเลยอ่ะ
เบสเมนเหรอ ไม่มีเนาะไม่ใช่นะโอเค
ใครไปตัด
ไม่ใช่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 แต่มันล่ามาเล่นตรงนี้โอ้ยบอลทีเดียวหลุดนะเนี่ย
เมตรออก
โอ้โหแม่ง